เดินหน้าไงบ้าง
ถูกต้องค่ะ ตอนนี้นะคะ มติครม.นะคะ ได้เห็นชอบมาตรการทางภาษีสนับสนุนการท่องเที่ยวเมืองรองในช่วงโลซีซั่นตั้งแต่พฤษภาคมถึงพฤศจิกายนค่ะ เพราะมีการสั่งนะคะให้มีการจัดงานเป็น festival เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ค่ะ นายเศรษฐาทวีสินค่ะนายกรัฐมนตรีได้แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าครม.ได้เห็นชอบมาตรการภาษีและอนุมัติร่างหลักการกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับมาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวภายในประเทศเพื่อกำหนดการใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอากรแก่บุคคลธรรมดาบริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลสำหรับการท่องเที่ยวและการจัดอบรมสัมมนาในจังหวัดท่องเที่ยวเมืองรองและจังหวัดท่องเที่ยวอื่นๆภายในประเทศในช่วงโลซีซั่นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงพฤศจิกายนค่ะรวมไปถึงส่งให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณาเรื่องเร่งด่วนซึ่งรัฐบาลนะคะก็ให้ความสำคัญค่อนข้างมากถือว่าเป็นเครื่องยนต์สำคัญในการที่จะผลักดันเศรษฐกิจค่ะ
ทั้งนี้นะครับแจ้งผ่านไปยังคณะรัฐมนตรี ซึ่งเป็นสสในพื้นที่ให้รับทราบในพื้นที่จังหวัดมีเรื่องเทศกาลไหนที่ดี ให้ประสานไปยังกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อช่วยในการสนับสนุนและโปรโมทเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจพื้นเมืองได้ แม้มาตรการนี้จะสูญเสียรายได้ตามที่กระทรวงการคลังประเมิน 1,500 ล้านบาท แต่คาดว่ามูลค่าที่จะช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจจะได้มากกว่า 1,500 ล้านบาทอย่างแน่นอนนะครับ